สวัสดีค่ะวันพุธนะคะ จะบอกว่า ตั้งแต่เดินทางบนถนนสายนี้มา 20 กว่าปีนะคะ วันนี้เป็นวันแรก ที่รถสาย 365 บางพลี สำโรง ตลาดกิ่งแก้ว เคหะบางพลีนะคะ หยุด การเดินรถ ชั่วคราว นะคะ ไม่มีการเดินรถ ให้ประชาชน เพราะว่าพนักงานติดโควิด พนักงานเก็บเงินพนักงานของรถ ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆที่บางคน ผู้ที่ใช้รถโดยสารบางคนไม่รู้เรื่องนะคะ บางคนก็ยังยืนรอรถอยู่ แต่เมย์โชคดีที่เมย์ได้เป็นเพื่อนในเฟซกับกลุ่มที่นี่บางพลีแล้วก็กลุ่มต่างๆในของจังหวัด ก็เลยได้รู้ข่าวว่าที่ไม่มีรถเนี่ย มันเกิดจากที่เจ้าหน้าที่ มีคนติดโควิด ก็เลยปิดทั้งสายนะคะตลอดสาย ที่รถ ของสาย 365 เนี่ย วันนี้ ก็เลยต้องรอรถที่ มันเบี่ยงไปทางเส้น ศรีนครินทร์ นะคะแล้วก็ค่อยต่อรถเดินออกมาเพื่อที่จะมาทำงาน ซึ่งเป็นการยาก การลำบาก แต่ทุกคนก็ต้องทำ นะคะต้องเอาตัวรอด เพื่อที่ให้ตัวเองมาออฟฟิศให้ได้ เพราะโรคระบาด เพราะสิ่งที่เราไม่เคยเจอ เราได้เจอแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะหนักไปกว่านี้อีกหรือเปล่า แต่ยังไงคนเราเกิดมาเนี่ย ตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านเนี่ย มันก็คือ การต่อสู้อยู่แล้ว แล้วเรามาในจุดที่เสี่ยงในเขตกรุงเทพที่เสี่ยง แต่เมย์ก็ได้ถึงออฟฟิศแล้วล่ะ เดี๋ยวเมย์ไหว้พระสยามเทวาธิราชก่อน นะ บ๊ายบายค่ะ มาระบายแหละว่ามันเดือดร้อน บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ